วันนั่งรถไปจนแจ้งกลับมาฮอดบ้าน
อ่ะนะครับ คุณผู้ชมมาถึงแล้วยายบ้านยายน้องนโมนะครับ มาตามตัวเลขเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะเขาบนล่างเลยนะครับ พี่น้องเดี๋ยวมือนี้มาตามให้เราเด้อไปะเดี๋ยวไปหาคุณ
ทีแรกก็ว่าสินั่งเฮ็ดตัวนี้แล้วมันแล้วใส่นี่
ยายน้องนโมกัน แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ คำนวณปรับ
ครับผมสวัสดีครับ ยายสวย
จ้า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 
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้เป็นจะได้จะคักแน่แท้
เออ โอ้เนาะ
เออ
ก็ยังว่าเรือต้นพวกทูบๆเนาะไปเอาวันใดก็มีแต่ผาดผาดก็เลยเรือ
ครับ
อืม
ต้นก็ยังคิดอยู่โอ้ยซอยบุญคนมันสิบ่เป็นหยังดอกละวะเนาะ
ครับ
สงสารบาวที่ว่าซั่นเถอะ
ก็คิด แม่น
<laughs>
แต่ว่าส่วนมากเขาเจ้าเปิดบ่ค่อยเห็นกับเจ้าก็มากระซิบถามข่อยก็มี
อื
ครับ
มเนาะ
แต่ข่อยก็บ่ฮู้เลขสิบอกเขา
อืม
อืม
อืมข่อยก็เลยว่าโอ๊ย
บาวบาวที่นี่ทอทงสระอีเด้อแล้วก็ Khon Surin TV ก็ได้สองช่องนี่แหละ
บ่ฮู้แล้ว
ครับ
อืม
สีตาม
แล้วก็สุรินทร์ทีวีก็อีหยังอันหนึงว่าหั่นเนาะข่อยก็บอกว่าถูก
ยาย ครับ
อืม โอ้แปดสามสามแปดคักๆเลยเนาะ
ห่วยก็สามโตวเลขถูกก็ออกเลขลาวไปแล้วเนาะข่อยก็เลยว่าโอ้
อื
อืม
ม
คือสิว่าออกแล้วมันออกเลขลาวแล้วคือคือแล้วนะ
ครับ
อืม
แม่นอีหลี
อ่าอันยายนี่เว้าอดีตตั้งแต่กี้ เคยบอกว่าลงเอาเหล็กจดเขาไล่ยิ่งว่าซั่น
ห่วยบ่ไหลยิงเขามาถาม
เออ เออ
ผู้ใดเท่านั้นให้เขาหยุดนั้น
บ่
เออพอเฒ่าจะเฮ็ดตัวเจ้าเป็นผู้หญิงคันเขาขาทิมเจ้าสิเฮ็ดจังใดข่อยเองมันว่าก็เลยมอบไปเพิ่นบาดนี้แต่
อ่า
อืม
ว่าอันปูนี่เราบ่ไปที่บ้านนี่เราบ่อยู่เราก็อยู่คือเก่า
ปูปูปูอิหยังก็อยู่นี่
ภูเขา
ปูขาว
บัวขาว
ที่แรกตอนข่อยเกิดประมาณสามขวบ
ครับ
อืม
สามขวบซ้ำไอ้นะโมนี่แหละ
ครับ
พ่อแม่พาไปเฮ็ดหน้าอยู่เลาะปราสาทน่ะ
อืม
ครับ
นั่งอยู่ซุมื้อน่ะ
ครับ
บัดนี้ข่อยก็ไปนั่งเล่นดินบัดนี้แล้วก็ย่างตึบๆมาในน้ำแล้วบ่ได้เหยียบดินได้แล้วเหยียบน้ำเด้
อืม
อิหยังปูนั่นบ่
แล้วสะพายย่ามสีขาวแมนสะพายย่ามสีขาวอันนี้ก็ขาวอันนี้ก็ขาว
อืม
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 คอยก็ให้ว่าผีหลอกผีหลอกพ่อแม่ก็เลยถามใส่ผีอยู่ใส่นี่เด้นี่เด้วางทีแต่
อ่า
อืม
ก็เจ้าบ่เห็นแต่ว่าข่อยเห็นผู้เดียว
อื ม
อืม
นั่นล่ะช่วงนั่นล่ะบัดนี้ก็
อืม
เจะของเออใต้ก็ใต้สามเทือแล้ว
อืม
ฟื้นสามเทือแล้ว
เจ้านี่นะ
ครับ
แมน
ว่า
บอกเลขแม่นแห้งจนถือเขาตาม
ห่วย บ่แมนจังใดข่อยใต้สามเทือแล้วก็ไปสวรรค์ข่อยก็บอกพ่อแม่ข่อยว่าข่อยไปสวรรค์
ครับ
อืม
ข่อยไปสามมือข่อยก็ลบมาคือเก่าลบมาจากของนอนในโรงเขามัดอยู่จั่งซี้ทุบลงแบบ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 
อ้าว อีหลีบ่
ห่วยเว้าความจริงนี่สาธุนี่
โอ้
โอ้ย
โอ้โอ้เคยเคยเว้าอันนี้ไปภาพเด่นนี่หยัง
สิมาตัวเฮ็ด
หือ
ตัวเลขได้นั่นโอ้
บ่
เอ้ยสิตัวเฮ็ดหยัง
เคยเคยเว้าให้ผมฟังว่าถ้าข่อยลงนี่อ่าจักข่อยสิมีหม่องอยู่บ่
เออ
เอ่อ
เออ
ตอนนั้นผมบอกว่า ผมรับอาสาสิพาเจ้าหนีอยู่เนาะ
เออแม่น
โอ้ ไอไอนี่เป็นเป็นงวดที่สองแม่นบ่
แม่นอันนี้งวดที่สองแล้ว
งวด งวดแรกนี่ผมผมพวกผมบ่ได้มาตาม
บ่แล้วข่อยลักเอาผู้เดียวข่อยนี่ข่อยศูนย์เออ
ลักเอาผู้เดียว เออขักเนาะเจ้าเนาะ
แม่นแล้วข่อยศูนย์ผัวก็บ่เฮ็ดตามข่อยก็ศูนย์ที่บาดนี้
เออศูนย์ในผัว
อืม
แม่นผัวก็เสียดเทื่อละแต้มเทื่อละแต้มเนาะ
อืมใจหายหลาย
อืม
แม่น
จะหายไหลลงเองเลย
บอกหกเก้าสี่ไปออกหกสี่ไปพุ่นศูนย์ที่บาท
ครับ
มีแต่เสียดกับเสียดโอ้ยจังแม่นก็เสียเงินหลายแต่สู้วะ
อืม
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 ประกอบกับบ่าวที่ครับ Khon Surin T นี่ไปหาหมองไหนก็เลขบ่เข้าวะดิ
อืม เลยเอิ้นมาเลย
เออ
แม่น
อืม
อืม
โอ้นี่ก็เคยคิดไปคิดมาที่แรกก็ว่าสิบ่เอิ้นเด้
อืม
พ่อใหญ่ลำห้วยเฒ่ากันเจ้าลงนี่แม่นอีหลีเอิ้นเลาโลดเหลือโตนเลาอะไรเออเอ้าเอิ้นก็เอิ้นซะดอกว่าซั่นดอก
อืม โอ้เออแน่ FC หลายคนหลายท่านก็ตั้งความหวังอยู่เลยเนาะ
แม่น
แม่น
เออ
ข้อยก็ว่าโอ๊ยเราก็สิฟุ้งขึ้นไปไปหลายเติบอยู่ข้อยว่า
เออ เออ
ตามที่ใจข้อยคิดน่ะนะ
อื
ครับ
ม
สองว่าสองหนึ่งบ่สองหนึ่งบ่เอาเราสองสองเนี่ย
เออ แล้วก็มื้อวานหลังจากเลขออกอ่าผมไปขอนแก่น
อือ
เห็นโทรหาผม
แม่น อ้าวเขานึกว่าแต่ถูกหลายเนาะ
อืมผมซื้ออยู่แปดสามทะเบียนรถนะ
โอ้
สามแปดบ่ได้เอา แล้วยายบอกว่ายายได้หนึ่งสองอีก
12ก็ได้
ได้มาจากไหน
แหมก็ได้ความฝันน่ะเนาะ
ความฝันอีก
อืม
โอ้ฝันกับฝันแม่นอีก
บ่ฝันฝันมื้อหวยออก
เข้าทั้งบนทั้งล่างเลย
บ่ฝันมื้อวันที่15ลอยกระทงนั่น
ครับ
อืม
เออมื้ออื่นซื้อเลย
มืออื่นซื้อเลย
อืมนี่ให้แม่ใหญ่นั่นน่ะซื้อให้แม่ใหญ่ซื้อเลขให้ข้อยแหน่ว่าซั่นดอกข้อยซื้อบ่ได้เพราะว่าข้อยลงเลขข้อยบ่ซื้อเลข
อืม อืม อื
อืม
ม
เราก็เลยซื้อให้20คูณ20ก็ได้20บาทเท่านั้นล่ะ
ครับ
ได้เศร้าบาท
อืม
แม่น
โอ้
อัน ไอ้ 21 นี่บ่
แม่น
ฝันว่าจะไหนใหญ่ไอ
อ้ายฝันเห็นว่าผัวเก่ามาพร้อมกันทั้งสองคนนะผู้นี้มาเปิดหำใส่ข้อยเนาะข้อยก็ว่า <laughs> ผัวสองก็คือสองแหล้ว
เออ
หำก็หนึ่งเฮ้ยเอาแม่มสองหนึ่งสอง
เอา หำบ่แม่นศูนย์สติ
บ่แม่นข้อย
อ๋อ
เออ
ตีตามข้อยไปจั่งซั้นเนาะ
หำหนึ่งบ่
เออ
หำมันซี้เดะ
หำมามันจะสี่
ภาษาไทยเขาเอิ้นหำเดะ
โอ๊ยหำ
บ่
เออ
ก็ก็เอิ้นหนึ่งล่ะมันสิไปเอิ้นศูนย์อยู่ไสบ่แม่นไผเนาะ
เอาหำกับกระดุยนี่มันอันเดียวกันบ่
เอ้ย
เอ่อ อันเดียวกัน อันเดียวกัน ภาษาไทยเขาเอิ้นหำ
หำบ่
เออ ภาษาไทย
ห่วย โอ้ที่ได้จำไว้แล้วล่ะ
เออเว้าตรงๆก็ก็บ่อายเนาะว่าโอ๊ยเว้าแค่ความฝันซื่อๆเว้าก็สิอายเฮ็ดหยังก็ล่ะว่าเนาะโอ๊ยก็เลยโอ๊ยมันสิออก2112บัดนี้ยามเช้าข้อยก็นั่งอยู่นี่เลาก็ไปซื้อเลขอยู่มาหานี่
อืม อ๋อ อา
ครับ
ข้อยข้อยก็บ่ถามว่าเลาสิซื้ออิหยังบัดนี้ ซื้อแล้วไปบัดนี้ข้อยเลยไปถามเจ้ามือ
อืม
เพิ่นซื้ออิหยังล่ะแม่ใหญ่เพิ่นซื้อ22โอ๊ยบักผีบ้านี่ก็เว้าจั่งซี้เนาะ
อืม
ครับ
22แล้ว1คือบ่ใส่เอ้าข้อยละว่าจั่งซี้เนาะโอ๊ยจักแม่นชั่วคักเนาะข้อยว่า
อืม
<laughs> เลขออกมา221สมหน้ามึง
ครับ
สวย
สองสองหนึ่ง
โอ้แต่ว่า
ว่าแสดงว่าถือทั้งบนทั้งล่างโอ้ถือทั้งสามโต้สองโต้เลยเนาะ
แม่น
กับสองสอง
บอไอ้นานเดี๋ยวเฮาเดี๋ยวเฮาสิไปเว้ากับอ่าผัวเพิ่น
หนึ่งกับ อ๋อไปหัวกับผัวเพิ่น
เออมีมีคนพาไปเอาเลขอยู่พุ่นอยู่ทางเอ่อภาคกลาง
แม่น
โอ
เอ้อ
เพิ่นได้มาสองสองหนึ่ง
อืม
เออ อัน
โอ้ไปหอดสระบุรีเลย
ไปไปเอาอยู่สระบุรี
แม่น
เช้ามาหอดสองโมง
อืมอ่าอ่าพอดีว่าเพิ่นคือสิมั่นใจว่าเลขงวดที่แล้วมันออกเบิ้น
อืม ครับ อ
แม่น
เพิ่นืได้มาในสองสองหนึ่งเพิ่นก็เลยซื้อแต่สองสอง
ม อืม
แม่น
อืม
เออ
ห้วยใบก็มันมันอยู่บ่นั่นเด้ใบเสียงอยู่บันไดบุ
จือบ่
อืม
หึแม่บ่ให้หยังเนาะข้อยไป
โอ
ค้ รับ
ตามเจ้ามือฮู้เบิดล่ะ
อืม
โอ
ก็ว่าแม่ใหญ่เจ้าคือบ่เพิ่มเลขหนึ่งให้เราแหน่
้
ครับ
ห้วยแล้วเราว่าสิเอาส่ำนี้เนาะแต่ว่าเจ้าเพิ่มให้เราได้บ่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 ใบเราอยู่ไสไปหามาติไปหาบ่เห็นดอกก็วาจั่งซี้
อา
เอาก็คือบ่บอกให้เราลงใหม่เลย
อืม
ลงไม้จั่งใดเราซื้อแป๊บแล้วก็เสียงไว้แล้วก็ขี่รถออกไปเลย
อืมอดทำ
เออ เออเราสิเคยอยู่บ้านบ่อยู่
งวด งวดที่สิฮอดนี่
นี่ก็ว่าสิมั่นใจคือเก่าหั้นล่ะ
แบบ มั่นใจ
อืม
ยายยายสวยลงให้ผมแหน่เด้อ
อะก็สิลงแล้วเนาะคันว่าลงแล้วก็คือลง
นั่นแหละ อืม
อืม
เฮาเฮา
แต่ว่าปกติคันข้อยเริ่มลงเลขนี่ข้อยสิบอกเจ้าเลยคันมาจักคนก็แล้วแต่หมู่เจ้าเตรียมปากกากับสมุดดินสอไว้แค่นั้นน่ะจบ
จบ
อืม
เพราะว่าข้อยสิบ่บอกในโตข้อยสิส่งกระแสจิตไปถามเอา
อืม อืม
กับกระแสจิตวิญญาณข้อยก็รู้หมดเดะ
บ่
บ่แม่นว่าบ่รู้ข้อยบ่ปากซื่อๆ
เออนี่นี่
ถามเบิ่งนั่น
นี่นี่ยายสองงวดซ้อนเนี่ยแม่นบ่
แม่น
อ่างวดแรกนี่ปกปิดบ่อยากให้ผมรู้
บ่อยากให้รู้
งวดที่สองนี่ก็คือตัวนี้แม่นบ่ยาย
แม่น
อืมนี่ที่
ก็เลยเหลือต้นนี่งวดที่สองนี่
ที่นั่งสมาธิแล้วก็เขียน อืม
นี่
ไอ้
ตัวนี้ว่าจั่งใดก็ต้องออกลาวก็ออกอีหลี
อื
อืม
ลาวบ่พลาดเลย
ครับ
ม
เนาะ
อืมคะแม่น
อืม แต่มือมือลงนั่นที่ที่ยายเขียนให้นี่คือเลขสามเก้ากับแปดสาม
แม่นมันก็แค่นี้ก็เขียนถูกได้จั่งใดยังว่าข้อยก็งงเจ้าของอยู่
อืม อืม
คือข้อยข้อยข้อยคือเขียนจั่งใดข้อยยังว่างงข้อยคิดว่าทันได้พ้ออยู่นี่
ครับ อ่า
ข้อยยังคิดปวดหัวอยู่นี่ฮ้วย
อืม คือเขียนงามเลยบ่ปกติเราเขียนหนังสือบ่เป็น
เออ บ่
บ่
ตัวนี้ลายมือเราเองเลยเนาะ
อืม
บ่แม่น
ฮะ
บ่แม่น
อือ
อื
ข้อยว่าบ่แม่นลายมือข้อย
ม
อ๋อ
โอ้ถ้าถ้าจับขึ้นจับลงเนาะ
ขนาดข้อยบ่ได้เรียนฮอดหนังสือข้อย
ครับ
สามแปดเก้าสาม
ก็เขียนเลขเป็น
อืมแม่น
เงิดหลาย
อืม
ถูกทั้งสองถูกทั้งสองสองหนึ่งถูกทั้งอันนั้นเลยเนาะ
ง
โอ้แสดงว่าแม่นแรง
แม่น
อืม
ลอตเตอรี่ก็ได้ใบเดียวไปเบิกเงินแล้วลอตเตอรี่ยังแต่83
ครับ
เบิกบ่ได้
แปด
ครับ
แต่ 38กูเบิกมาเรียบร้อย
สามไปเบิก เออแปดสามเบิกน้ำไผ่ผมมือสิไปเบิกน้ำนะ
อ๋อ
อพุ่นข้อยไปเบิกร้านหวยทับทันพุ่น
ผมซื้อแปด ผมซื้อแปดสามใหม่อยู่นะ
เออบ่ซื้อซื้อได้ใบเดียว
อ่าส ยายว่าถ้าลงหลังหมูนี่ เดี๋ยวสิว่าเอาเหล็กหมูเข้ามาออก
แม่น
อืม
เอาตั้งแต่ต้นงวดเลย
เอาเขาก็เอาจั่งซั้นล่ะ
อืม
อืม
เพราะว่างวดเมื่อกี้นี่เฮาก็ลงตั้งแต่ต้นงวดคือกันแม่นบ่
แม่นเขาก็ลงหมดแล้วนั่น
ครับ
เขาลงหมดแล้ว
อันผู้มาเบิ่งนำยังจมเป็ดเป็ดโอ้ยมึงอย่าสิเอาไว้กูลืมอะนะแล้วลืมก็แต่แล้วแต่มื้อเจ้า
อ่า เอาก่อนแบบบ่ต้องให้ไผมา
ข้อย
ว่าเฮาได้
อืม
ข้อยสิซื้ออยู่แต่ว่าข้อยสิซื้อลอตเตอรี่เลยข้อยบ่ซื้อใต้ดิน
อืม
อื
ข้อยสิเอาลอตเตอรี่
ม อืม
อืม
มันเป็นลักษณะนั้น
อ่าเดี๋ยวค่อยว่าทีนี้ก่อนสิสิลงเลขสิไปลงเอาวันอังคารแม่นบ่
เพิ่นว่ามือแข็ง
มื้อแข็งสิเอาวันอังคาร
มือแข็ง
อืม
ก็อีกมื้อสองมื้อ
แต่ว่าเราก็หาผู้สิซื้อให้ก็บ่มีผู้นั้นก็รู้จั่งซี้แล้วก็บอกข้อยข้อยสิซื้อให้เองเพิ่นว่า
ครับ
อืม
งวดละ20บาทเพิ่นว่า
อืม
เอ้ยเนาะข้อยบ่มีผู้ซื้อให้นี่แหละบางทีข้อยละงงอยู่นี่
อืม
ครับ
อืม
อีหลียามเราเราเราส่งกระแสจิตเราบนนั่นบนนี่เราก็ซื้อเองบ่ได้เนาะ
อืม
อืม
เลขตัวนี้ก็
พอพอพอสิมาอันนั้นเฮาต้องมาซื้อของซื้อหยังเองแม่นแม่นบ่
แม่นแม่น
มันยากเด้เพราะเฮาก็บ่มีเงินอยู่แล้วเนาะ
แม่น
อืม
เราก็บ่ได้ซื้อเลขเราก็บ่ถูก
อืม อ่า
คันเราซื้อก็ถูก
บ่มันสิเป็นไปหลายต่างที่ถ้าจากคนลง
คันคันว่าเราซื้อปั๊บเลขนี้มันสิออกตัวใดบาดนี้ข้อยสิบอก
อ่า
อืม
ตรงๆเลย
อืม
มันสิบ่ออกตัวข้อยเขียนเด้บาดนี้
อ่า มันออกตัวอื่นนี่ฮะนี่
อืม
แม่น
อืม
ข้อยข้อยเบิ่งสถานการณ์ข้อยลงเลขมา
อื
ยามเราซื้อปั๊บมันสิบ่ออกเลย
ม
มันสิไปออกตัวอื่นพู้น
อืม
อืม
ว่าฮ้วยคือ
ปกติเอ่อสถิติยายเคยเอาเลขนี่ถือติดต่อกันจักงวด
เออ ประมาณ7หรือ10งวดจั่งซี้พลาดงวดหนึ่ง
สิบงวดผ่านงวดเดียว
แม่น
อืม
อืม
โอ๊ยก็ยังว่าเนาะจักฉะเชิงเทราจักกรุงเทพจักอิหยังโอ๊ยมาหมดนี่แถวนี้มันสิเหลือบ่นี่
อืม
รถพู้นฮอดพู้น
โอ้
เส้นไหว้ก็มาแต่พู้นฮอดประตูปั๊บ
อื
อืม
ม
ของกินสิอึดสิอยากช่วงนั้น
ห่วย
เงินก็ถวายพู้นผู้ละก้อนข้อยก็บ่บ่จับบ่จับเลย
อืม
สำหรับส่วนเงินนี่ข้อยบ่จับ
อืม
คันข้อยลงเลขข้อยสิถือศีลแปดเลย
ให้ ให้ผมเด้อ ให้เดี๋ยวให้ผมให้ผมเป็นผู้จัดการ
อีหลีพู้นผู้ถืออยู่หั้น
ผู้จัดการ
เอออีหลีลงเลขชุดนั้นนั่นเนาะ
อืม
ครับ
เงินข้อยก็สิบ่จับ
อืม
อืม
คราวนี้ก็เลยว่า โอ๊ยพาพาผัวไปแต่วัดเพิ่นว่า
อืม
แต่ว่ารถใหญ่บ่มีขี่
อืม
บ่มักหรูหรา
อ่า ของวดนี้ขอสักยี่สิบงวดซะไป
อยู่แบบ โอ๊ยคือหลายแท้ข้อยสิบ่ตายบ่
เอาขอเจ้าตายมาสามเทื่อแล้วเจ้าสิย่านบ่ตายอีกเทื่อหนึ่ง
เทื่อเทื่อที่สี่
บ่ยะบ่ได้ย้านบ่ได้ย้าน
เออ
บ่ได้ย้าน
เออนั่นแหละไว้ FC พี่น้องเฮาก็ถ่าอยู่อยู่ เจ้าให้สิ
อืม
มันแม่นอยู่
ได้บุญหลายเด้อเนาะคนสุรินทร์เนาะ
แม่น
อืม
ว่าบ่ได้บุญจั่งใดข้อยย้านอายุยืน
เอาแต่ว่าสิเอาแต่ต้นงวดเลยเนาะ
แม่น
ย่านหมู่เขาสิว่าเอาเลขเขามาออก
แม่น
อืม เอานะครับเดี๋ยว
แต่ว่าเลขเลขเราเอานี่เราก็เขียนในมือเราเราบ่ได้เอาเลขผู้อื่นมาใส่เนาะ
ครับ
แต่ว่าเขียนนี่ข้อยก็งึดอยู่มันมันเขียนได้จั่งใด
เอ่อยังงึดยังงึดเจ้าของ
ทั้งๆที่แนมบ่เห็นมันเขียนนี่นะ
อื ม
แต่งวดวังหันเอาอยู่เฮือนนี่แหละเนาะ
ครับ
มันออกสามโตวมันก็ถือสามโตวเลยเนาะ
โอ
เขาเจ้ามาเก็บเงินแซวแซวว่ามาเก็บเงินหยังบาทนี่
้
เงี้ยเงี้ยเงี้ย
อืมถามเท่านี้เบิ่งมาเก็บเงินหยังมาเก็บเงินออกเลขพุ่นนะเอา
อืม อ่า
อาจารย์ทางอื่นก็ยังแลนมานี่หมด
อืม
อาจารย์อยู่บ้านน้องแรงก็มาเอาลงอยู่นี่
อืม
เราบ่ลงบ่คารวะแล้วตายแล้ว
โอ อ๋อ
หูหมด
อืม
บักเท่านึงก็มาก็บอกคารวะสารมันนี่ที่กี่สารหน่อยๆนึงคือเจ้าเห็นน่ะล่ะ
อ่าอ่าอ่าเอาปีบนั่น
เออเราก็บอกคารวะแล้วมาแล้วสิเริ่มลงเลขปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเป็นบ้าพุ่นจนซุมือนี่ประทันได้ตายอยู่นั้นยังอยู่
อืม
อืม
อ๋อ
อีหลี
อืม
เนาะ
อาจารย์สูตรคำนวณ
ถามเบิ่งนั่น มันนี่มันมันเข็ด
หรือเอาเอาคลิปต่างหากบ่
เนี่ยเอาเลย
แต่กี้มันเป็นป่านะ
ครับผม
อืมแต่กี้
เอ๊ะได้ได้ได้ข่าวว่าอ่ามาจังไดมื้อนี้ผมก็ Khon Surinte สองสองช่องนี่มาแล้ว
อืม
อืม
มาแล้วก็เอาเลขคำนวณที่ไปก่อน
เออ นั่นแหละ
เอาเลขแลนไปก่อน
นั่นแหละ
เอาเหล็กแลนไปก่อน
เนาะ เดี๋ยวสิให้เลขแลนเขียนเอา
อื
เขียนเอาปากกา
เอา
ม
มีบ่
เลขแลนไปก่อน
บ่
อืม
อืม
เลขแลน
เลขแลน
เหล็กแลน
เขาเอิ้นเลขวิ่งไงล่ะเขาเอิ้นเลขแลน
ครับ เลขวิ่ง เลขสูตรคำนวณ
แมนสิให้เลขแลนไป
อืม ครับ เดี๋ยวเอาตัวจริงจังเอาวันอังคารเนาะ
แมนอันนี้เอาที่เลขแลนไปเด้อเอาไปแลนเอาเอง
ของจริง ครับ อืม
ผิดหวังดอกสิทุกงวด
ถือสุงวด ลงงวดได้ถึงงวดนั้น
บอกกัน แมน
อืม
มันมันบ่อยากลงปานใดดอก
ครับ
แต่ว่ามันเฮาก็ตั้งสมาธิบ่ทันได้เข้มแข็งพอนะ
เออ
อืมคันตั้งสมาธิเข้มแข็งพอให้เห็นหมดซุแนวเลย
ครับ
เอาเลขแลนมาสิเขียนเลขแลนให้
เขียนเองเนาะ
เขียนตีเจ้าเขาสิบอก
โอ้ยแต่อืม
อันนังสันบ้านนี้เอิ้นข่อยเอิ้นแต่คุณนายสุนี่เฮ็ดหยัง
อื
เพราะบริจาคดูหลายเลข
ม
อืม
เลขแลนนั่นแปดกับเก้าอีกได้นี่
เด็กแลน ยังก็
เลขแลนก็เขียนไว้ในสมุดข่อยก็ลงคือกันนัดบ่าวที่เอ้ยเบิ่งข่อยสิไปเปิดเบิ่งก่อนบ่ข่อยเปิดเบิ่งก่อนข่อยข่อยข่อยคำนวณเมื่อวาน
เอาไปเอาก่อน
ครับ
เลขออกปั๊บข่อยก็นั่งคำนวณยามค่ำอะนะ
อ๋อ
มันมันอยู่กันไหนบุ
เลขแลนเลขแลนคือเลขวิ่ง
เลขเขาเอิ้นเลขวิ่ง
ครับ
ข่อยก็เขียนไว้อยู่
หนึ่งธันวาเนี่ยเนาะ
ครับ
งวดนี้ละข่อยซื้อ
เก้ากับศูนย์เลขแลนเพิ่น
วิ่งเก้ากับศูนย์
แมนกันนั่นล่ะเลขแลน
เลขแลนมีเก้ามีศูนย์
แมน
จับคู่เลย
อืม
บ่ได้จับแล้วบ่ทันได้จับเล่นให้แลนซื่อๆ
อ๋อ
เก้าศูนย์ศูนย์เก้านี่มีสิทธิ์บ่
มีสิทธิ์
เออ เอาไปลงไปเลย
หึ
มีสิทธิ์อยู่ตัว
เก้าศูนย์ศูนย์เก้า
บางทีมันก็สิมานำกัน
มานำกัน
คันสิจับคู่ก็บ่แม่นเก้าห้าเก้าสี่บ่อีกอะ
อ้าวไปที่หูเจ้าเนาะเลขสูตรเจ้าเอาเจ้าคือบ่จับคู่ใหม่พร้อมเลย
จับเลยนั่นเก้าห้าเก้าสี่นั่นจับคู่
ฮะ เก้าห้าเก้าสี่
แม่น
ศูนย์เด้
อ่า.
ศูนย์ก็จะเป็นศูนย์สี่ศูนย์ห้า
สำนีแม่นบ่
แมน
ศูนย์สี่ศูนย์ห้า
แต่ศูนย์กับเก่าก็สิมานำกันอยู่
อืม
อ่า
ตัวนี้คือเลขสูตรสูตรเนาะตัวนี้เป็นเลขสูตร
มันมานำกันได้ สูตร อันนี้สูตรแลน
สูตรแลน
สูตรแลน
เออห่วยบอลแลนแล้ว
อืม
อืม
นี่ตั้งให้เรียบร้อยตัวนี้
ตาอ่ะจับผู้ไว้พร้อมแล้ว
ตั้งให้เลย
เนี่ย
เออ
อ่า
งวดประจำวันที่หนึ่งนี่เนาะสิ
วันที่หนึ่ง
หนึ่งธันวา
ฮอดนี่
ก็บ่เขียนโอ้เขียน
เขียนอยู่
เขียน
อ่ะ
อืม เอานี่เอาไปเอ่อเบิ่งก่อนเนาะเป็นเลขสูตรของ
เออ
เอาไป
เพิ่น
เป็นเลขสูตร
ไปฟันก่อนเด้อ
อืม
ให้ไปฝันก่อน
ครับเพราะว่าจังไดก็ได้มาแล้ว
อืม
ครับ
เออก็เอาตัวเลขไปฝากนํ
แมน
อ่า
แมน
แต่ว่าย่ายมีเอ่อโปรแกรมสิขอให้ต่องวดเด้
ครับ
วันอังคาร
อืมวันอังคารเขาต้องมาตาม
วันอังคาร มื้อนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ย
มื้อนี้วันที่
สิบเจ็ด
มันมัน
สิบแปดสิบเก้าวันที่สิบเก้าเนาะ
เออเออ
สิบเก้าวันอังคาร
ครับ
นะครับท่านผู้ชมท่านใดที่ตามเอ่อยายสวยเนาะนะครับกับปูขาวเพิ่นนี่
อืม อืม
นะครับงวดที่แล้วนะครับ บนรางเลยนะครับแล้วก็มาตามต่อหนึ่งงวดวันที่หนึ่งท่านว่าเนาะ
ครับ ครับครับ
อ่ายายสิสื่อสารให้นะครับ
อืม
อ่าในวันที่สิบเก้าวันอังคารที่สิบเก้าเวลาเดิ
ครับ อืม
ประมาณสักสิบโมงประมาณนี้เนาะยายเนาะ
อืมก็ประมาณเฮาลงมื้อนั้นติ
อืมอืม เออเออเออประมาณสิบอ่าเก้าโมงสิบโมงสิบเอ็ดโมงประมาณนี้แหละ
เออเก้าโมงสิบโมง
ถ้าได้เที่ยงเนี่ยก็สิบเที่ยงตรงเลย
อืม
บ่บ่บ่อยากเอาเอาบ่ายๆเพราะว่ามันเลขมันสิบ่ายเบี้ยง
อืม
อ๋อ
อืม
คือจากเที่ยงลงมาเสาร์นี่แหละบ่ให้เกินเที่ยงเนาะยายเนาะ
แม่น เออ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 
ครับอืมก่อนเที่ยงล่ะเอานะครับ
บ่อยากให้มันบ่ายเบี้ยง
อืม <laughs> บายเบี่ยง คอมเมนต์เปล่าเนาะ
เพิ่นว่าให้เอาเช้าบ่
ให้ให้เอาเสาร์บ่
อ๋อ
ก็ประมาณ
บ่เกิน
ครับ
สิบโมงสิบหยังไปจั่งซี้นะ
เที่ยง อื
สิบโมง
สิบโมงสิบเอ็ดโมงเนาะ
ม ครับ
บ่เกินเที่ยง
ครับ
แม่นบ่เกินเที่ยง
อ๋อ
ฝากท่านผู้ชมไว้เนาะนะ
ให้แล้วเลย
อืม
ครับก็
อ่ะ ส่วนตัวเลข
ตัวเลขก็คือ
ยายเพิ่นให้เลข มีเลขเก้ากับเลขศูนย์เนาะ
อันนี้
เออเลขแลน
เลขแล่นเลขวิ่งของยายสวย
ห้อยจับคู่ให้พร้อมเด้อว่าแม่นแลนซื่อๆเด้นี่
เพิ่นแล้วก็จับคู่ให้พร้อมมีเก้าห้าเก้าสี่ศูนย์
เอ่อ
โอ้เนาะ
สี่ศูนย์ห้า
อืม
อืม
นี่
ครับ
เอาไปเสี่ยงเบิ่ง
แหละเอา เสียงเบิ่งให้ต่องวดเลย
เออพี่น้องเอ้ยต้องงวดเลยบ่เอาเลขผู้ใด
ครับผม อย่าอย่าเอาเลขนี้แต่มื้อนั้นโอ้เฮา
อืม
บ่แม่นสิเอาเลขนี้ไปให้อีกแล้วบ่
เออ
ไส
เออ
วันอังคาร
ว่าบ่ฮู้แล้วตอนช่วงนั้น
โอ้โหแล้วโอ้แล้วแต่สิเขียนให้บ่
อืมเอาเอา
เตรียม
อ่ะ
นะครับถ้า
สมุดเตรียมสอบผู้ใดแล้วสิ
ขอบคุณหลายอ่ะ
อืม
ซื้อให้บาดนี้
ครับ
อ๋อผู้ใดสิซื้อให้เดี๋ยวสิเว้าในคลิปดอกเพื่อ FC เพิ่นใจดีเพิ่นสิสิเป็นคนซื้อให้เนาะ
ครับ ครับ
อืม
อืม
อืมอืม
บ่แม่นว่าเฮาสิได้ซื้อผลหมากรากไม้ให้เพิ่นนะแค่นั้นจบ
อื มให้แต่มันถือได้เพราะว่าอ่าจังหน่อยๆ
อืม
FC เพิ่นถือเพิ่นก็สิได้โอน
ครับ
แม่น
ค่าผลหมากผลไม้มาให้เนาะ
เพราะอันนี้
ครับ
อันนี้ อันนี้ก็แม่นแม่นว่างวดที่สามเนาะ
อืม
แม่น
อืมงวดที่สองก็ผ่านไปแล้ว
อืม
ตัวนี้ถือว่าเป็นงวดที่สาม
แม่น
จังหน่อย
อ๋อ
อืม
อืมครับผม มีหยังฝาก FC ในบ่ยาย
โอ้ยก็ให้ FC รวยๆร่ำๆรวยๆทุกคนนั่นน่ะเนาะ
สาธุ
ครับ
เออบ่อยากให้ทุกข์ให้ยาก
สาธุ ครับ อืมครับผม
อืมแต่อย่าซื้อหลายฟันเบิ่งก่อนเด้อตัวนี้ก็ได้
ไอ้นี่บ่เกี่ยวกับเลขที่สีลงเอาเนาะ
แม่น
อืมเอา
อันนี้บ่
เอาไป
นะ
เกี่ยว
ฝันก่อน
เอาจังไดต่อครับ คุณสุรินทร์เฮา
ครับก็ขอบคุณ
อืม
ครับ
ยายสวยหลาย
ขอให้ทุกทุก
ครับ
นะครับ
ทุกคนสาธุ
สาธุ
สาธุสาธุ
ให้อายุมัน
ครับผมครับ
สาธุ
ขวัญยืนร่ำรวยเงินร่ำรวยทองนอนกองเงินกองทองสุขคนเด้อมันมันสุขคนน่ะล่ะ
สาธุ
ครับสาธุ
บ่อยากให้ทุกข์ดอก
สาธุ ครับ
ครับ
คน
ผมขอบ
สาธุสาธุอ่ะ
เฮาเนาะ
ขอบคุณครับยายครับผม
ขอบคุณครับ
จ้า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 
ครับสวัสดีครับ
อืม
แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ